ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้จะได้อยู่ในช่วงพาชิมนะคะ วันนี้จะพามาชิมก๋วยเตี๋ยวที่อยุธยา อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสดาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยววัดประสาท เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่ที่วัดประสาท แต่ว่าตอนนี้เขาย้ายมาแล้วอยู่ตรง คือขี่เข้ามาในตัวเมืองอยุธยา แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงเจดีย์นักเลงอะค่ะ แต่ปัจจุบันนี้เขาชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวเฮียชาติเจดีย์นะคะ ร้านนี้กินมานานแล้วเมื่อก่อนไปกินในวัด มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ดูก๋วยเตี๋ยวกัน นี่ประมาณนี้ ชามจะไม่ใหญ่มาก นี่บะหมี่เหลือง ชอบกินต้มยำ โอเค มาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่มาชิมให้ดู ยิบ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  อันนี้ยังไม่ปรุงเลย อร่อยอ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบว่า ชามมันจะไม่ใหญ่มาก เนี่ยเรากินประมาณ 3 ชาม อันนี้มาแล้วอีกอย่างหนึ่ง บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งก็ อร่อย ออกหวานๆหน่อย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว คลุกก่อน คลุกให้น้ำตาลละลาย ลูกชิ้นก็มาแล้ว ลองชิมดู ชิมบะหมี่เหลือง บะหมี่เหลืองแห้งอร่อยมากเลย ใครผ่านมาที่อยุธยาก็อย่าลืมมาทานนะคะ อยู่ตรงเจดีย์ขี่เข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลย ร้านนี้อร่อย ที่อยุธยาก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากมาก หลายๆร้านมาก แต่ว่า วันนี้มาแนะนำร้านนี้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะมาแนะนำร้านไหนอีก ติดตามด้วยนะจ๊ะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย